ขวามือหลานใครไม่รู้ครับ แล้วก็น้องใบตองครับหลานในเต้ยครับ แล้วก็น้องเนยครับ แล้วก็น้องแป้งนะครับ แล้วก็น้องฟังเขียว แล้วก็น้องฟังแก้วครับ สาวโยนน้องพลอยพรทิพย์ นี่ครับ หมู่บ้านนี้สาวๆเยอะครับ
น่าเบื่อบ่นทุกวันเลย
หมู่บ้าน ทิวไผ่ งาม มีสาวทั้งสามสดใส ตัวฉันนี่ชื่อ สา ราย มีอาชีพขาย ขนม ฉันชื่อ ชบา อาชีพแม่ค้า ข้าวแกง
นี่ของพี่
ไม่เคยได้ จากสีแสงไม่เคยได้ แต่งทรงผม ในส่วนแม่สาวคนนี้ ชื่อ สารพี ประนอม อยากออกทีวี ทุกช่อง ความหวังของน้อง ไม่ลง พี่อยากจะเป็นดารา พี่ คิดเอาหน้าเกินไป ดูพี่มา พี่สา รายทำไมคิดอะไร หากอง เราน้องพี่ สี่สาวไม่เคยฟังข่าว สังคม พี่จะบ่นอะไร เขาหาว่าหนูเป็นแฟนสอนราม ทุกคนไทยถามมากมาย บอกให้ไปถามผู้ใหญ่ พ่อคนรักว่าไงล่ะจ๊ะ ทุกคนมาถามบอก รู้เลยตอบว่าไม่รู้สินะสินะ
สวยมากเนาะ
อ่ะ ยังไง นี่ ฉันจะขอตักเตือนน้องๆทุกคนโดยเฉพาะนางสารพี
อะไรพี่
ฉันถามจริงๆเถอะตั้งแต่แกเกิดมาเป็นน้องฉัน ฉันเลี้ยงแกจนโตขนาดนี้
ทำไม
วันวันหนึ่งอ่ะแกไม่คิดจะช่วยฉันทำมาหากินบ้างหรือยังไง
อ้าวแกจะให้ฉันช่วยอะไรพี่ทุกวันนี้เนี่ยนะ คนใช้ในร้านของพี่เนี่ยเยอะกว่าแขกที่มากินอีกจะเหยียบกันตายอยู่แล้ว
พลอยรับก่อน
นี่แต่ถ้าหากว่าแกมาช่วยฉัน ฉันก็จะได้เบาค่าแรงพวกนี้มันไปบ้างดูสิเนี่ยวันๆเอาแต่แต่งตัวสวยๆแล้วก็ไปหาไอ้ทารามันน่ะ
อ้าว ก็เคยเขาเป็นแฟนกันอ่ะเขาก็ต้องไปหากันสิพี่ นี่นางสารพี อะไรพี่เขาสอนแล้วก็ยังไปเถียงเขาอีกนะ นี่ทำตัวแบบนี้ไม่อายชาวบ้านเขาชอบก็บ้างเหรอฮะ นี่พี่ ทำไม ถ้าฉันอายเนี่ยฉันจะทำทำไมฉันไม่สนใจหรอกแล้ววันนี้ฉันก็ตั้งใจไว้แล้วว่าวันนี้ฉันก็จะไปหาพี่ทาราเหมือนเดิม
ไปอีกแล้วไม่เป็นไรแค่ในเมื่อพี่ตักเตือนแกด้วยความหวังดีแต่แกได้มาเถียงพี่ชอดแบบนี้พี่ก็จะไม่ฟังไม่สอนแกอีก คอยดูนะถ้าหากว่าไอ้ทารามันมีผู้หญิงมาที่บ้านแล้วแกร้องไห้มาหาฉันฉันจะหัวเราะเยาะแกเป็นคนแรกเลยนะสารพี
ไปเลย พอกันเลยไม่สนใจหรอกไปหาทาราดีกว่า
นี่
ไปเลย
เป็นใบ้ซะหลายคนครับพี่น้องเนี่ยครับ